เอาแล้วครับพี่น้องนาทีระทึกใจ
โอ้น่ะ
โอ้ โห
โหดเกินพี่น้อง
ตาย
ปาดโถ
เอาไปไกลห้อง พัดเอาไป
เมาด้วยครับเมาปลาไหล สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุขุสุนมื้อนี้มาอยู่กับผมติดไก่ครับผมอีสานทุ่งกุลามื้อนี้สิพาพี่น้องครับไปเบิ่งเข้าเจ้าสาปลาครับผมจังไดติดตามกันเบิ่งครับก่อนสิไปเบิ่งคลิปนี้ขอฝากพี่น้องนะครับผมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเล่นครับ ถึงแล้วครับผมถึงสาแล้วครับผมสิพาพี่พ่อน้องครับผมลงไปเบิ้งเขาเจ้าเก็บปลาอยู่พุ่นแล้วครับ อยู่ในสางครับไปตามมาครับผม นี่ครับพี่น้องเบิ้งไอ้เบ้าสวนครับนี่
สวัสดีครับ
ไอ้เบ้าสวนได้ปลาไหลครับ โอ้ใส่ตัวปลาไหล โอ้ให้มันหลุดมือซะเด้อ บ่นำหาซอยเด้อ ป้ากันกำลังหือหยาครับผม
โอ้ยปลาสลิด เนี่ยครับ ขวดมาใส่กองแย่งมาทั้งอย่างหลายคน
ดุก
<laughs>
เบ็ดปลาดุก
ปล่อยมันไปปล่อยมันไป
ที่ว่ามันขี่ตาดิ
สั่งด้วยนี่โขดปลาไหลเลยเด้อครับพี่น้องเอ้ย
เลยจะปลาไหลมันมาปลาอื่นปลาไหล
โขดของโขดปลาไหลเลย
นี่ครับเซียนเบ็ดอีสานพาลุยครับ
โอ้ยอีสานว่าคุยเยอะ สั่งเหตุไว้
มองว่างมองไปดึงอย่างมาแย่งดิ
นี่ครับพี่น้อง ปลาเข็งครับนี่ไอ้บ่าวสอนเราเก็บปลาเข็งครับ ใส่ปลาไหลมาหันไว้ใน
เสียไปแล้วพี่ลงพุ่น
น้องกันหนู
ตัวใหญ่ตัวละปลาเข็ง
เจ้าถ้าไทยเอาปลาคอใหญ่น้องสอน
มัน
เมื่อเพิ่นจับปลามาแต่เพิ่นสิมาให้โซ่หมู่ <laughs> หลุดมือจ้อย
ไปดูห้องมันลงไป
มันยังกันตัวคือว่าขุนน้ำมันเลย
ตัวคุณ
มันมีถุงใส่แล้วปลาไหลพอแล้ว
ปลาไหลได้จักโลหรอ
หลาย
โลโด4 โล
สี่ห้าโลวะ
หลาย
ที่หาโลนี่
สากับใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้อง
แต่ว่า
ซื้อ500ครับผม
บ่มีปลา
แต่ว่ามันปลาบ่หลายครับ
ปลาปลาไหลเรียกว่าโคตรปลาไหลครับ
ปีนี้มัน แล้งครับ
โคตรของโคตรปลาไหลเลยครับ
คันปีบ่แล้งนี่เพิ่นว่าสี่ลังบ่เบิดครับผม
เพราะว่าใส่ลังละตัว
เพิ่น อาจารย์ใหญ่เพิ่นให้กำลังใจอยู่เพิ่น <laughs> นั่งเบิ่งคือเนาะ
เป็นได มันรวยมันรวย้
โอ ได้ปลาไหล
เรื่องของเจ้าของ
โอ้ไทยว่าท่านครับพี่น้อง
เรื่องของผู้จับเลยว่ะ
อ่ะดึงเห็น
สองผู้จับ
เอาขึ้นมาดึงเป็นม้วนรถเอาออกเที่ยวหน่อย
ม่วนมาพี่นาย
ม่วนยังไม่ซาเอา
ม่วนแม่มันเป็นมาแบบแม่มันเสียใจว่าปลาหน่อย เมียแล้ว ไปหาเอาทั่วขึ้นเมียบ้านลูก
เออไม่หอนกบเขียว เฮ้ยสอนปลาไหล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 
ใช่ล่ะ
เศร้าไหมนั่นเออ
อ๊บนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ใช่ล่ะโอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้
นี่ค่าไฟไว้นี่
ใส่โอ้ยตัวหมูตัวนี้
นี่ มันปลาลูกหน่อยตัวนี้นั่น
โอ้นี่ครับพี่น้องปลาสลิดไงครับ
เป็นนิดใหญ่บ่เก่งหน่อย
ปลาสลิดไงก็ไปเชียงหน่อย
เจ้าปัวเบียด ภาพพยายามมาเลย
คุณครับ
เออปลาเก่งเฮ้ย
พิกัน สมองหน่อยอีเดียวพิกัน ผู้หา
ไปเชียง รุ่นกำลังฟ้าใส่เงียบดีๆนี่เนาะ
อิหยัง ขี้ต้มมาใส่กูเสยเอากูเนี่ย เฮ้ยหูปลาไหล
เลย
ข้างหลัง
ปลาควาครับพี่น้องโอ้ยตัวบักเงี้ยตัวนี้อุ้ยแน่ๆๆไปจ้อยใช่ล่ะ
จับปลาอยู่บ่ล่ะไอ้เอ้ย
โอ้ยของแท้เด้นี่ หูไปทางไหนพ่อใหญ่
เป็นมัน
หูปลาไหลใหญ่ตัวใหญ่ปะ
ใหญ่เติบอยู่
นั่นเด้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 
น้ำคือด้วย ตกหูนี่
เตี้ย
มันบ่อยู่
คอยว่ามันก็เหยียบมัน
บ่อยู่จั่งใดฮู้ ว่าใช่ไหม
เบิ่งปลาควาครับพี่น้องใส่เดี๋ยวนี้ปลาควา
คนจัก
คือตัวใหญ่แท้ โอ้ย แห่3 ปีหน้าตัวนี้ โอ้ปลาเข็งแม่คือสันดอกคักแท้
ไอ้ไก่อะไรนี่ไก่
เลยเอาเลยปลาไหลอันนั้นปลาไหลเกียดตัวนั้น
หูนี่มันต้องลงน้ำ
เออโอ้โอ้โอ้
เอาว่านั่นเดี๋ยวมาให้
อันไหน
น้ำ
บ่เดี๋ยวรอละ
น้ำเราเอาบือ
เราไหม
เอาก็เอามา
โอ้
ไม่ข่อยจับเขากว้างแล้วแม่
โอ้ของแท้ครับพี่น้องของแท้ครับ หยุดหยุด หยุด บู๊ตัวบักไง เห็นว่าวินให้ ของแท้เด้อนี่
นาน
ลงเข้าไป ครับ
รูปอะไรเจ็บ
เฮ้ย
โอ้ยหมดแล้วมันแล้วแต่ มีแต่เขาขาใจมันแล้วแต่ ครับ
เอาขึ้นขึ้นขึ้น หยุดหยุดหยุด
บ่ขายหรอกมันเป็นมูลนิธิเหรอ
เอ้
เอา
เมื่อยวะ ใครเนี่ย เสร็จละปลาควาตัวหนึ่งอยู่นี่ มาเด้อครับพี่น้องมาจับปลาน้ำกันครับผมมาจับปลาได้ไอ้เบ้าสวน เศร้าแหบๆแล้ว <laughs> หือหยาจนว่าเมื่อย
ต้องไปเช่าแล้ว
คือเนื้อตลาดครับ รู้ว่าผมทำระยะตัวยังว่าอันนี้ ครับ ตรงนี้เราต้องสาตาย
นี่ครับพี่น้องโอ้ปลาควาตัวใหญ่โพด ปลาเข็งหลายอยู่เด้เนาะ
หลาย
อืม
หลายก็มันไป
เบียดบ่ไปใส่เงียบแต่เบียดมือแรง
บัว
อืมใหญ่
กบตัวใหญ่โพดติ
ไปใส่13
มา โอ้ยขวดนี่เจ้าของ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ เอาฟันฟันฟัน ใส่ละปลาควาใหญ่ว่าอยู่นี่เวียด
พุ่นอยู่รอบักโจกพุ่น
ตัวใหญ่ปานใดซ้ำสร้างบ่
เจ็ดขีด
11ขีดนั่นดิ ฮือฮือฮือนี่นี่นี่ตัวหนึง
นี่
หยุด
จับเลยจับเลย
หยุด
บ่พอสิขีดหรอ
หยุด
ไปแล้ว
บ่แม่นตัวนี้นี่ปามอยู่ซื่อนี่
สองขีด นั่นปลาดุกอ่ะ
หัว ท้ายเลยบัด
โอ้ยจับปลามือเดียวเอากันได้
เออ
วัดได้ก่อนเว้นอะไรอีกวะ
เอาตะกร้าวักตะกร้าวัก
ขอด
เจ้าเอ้ย
ไปเฮ็ดไปเดี๋ยวข่อยไป
พี่ไปเลย
เดี๋ยวข่อยไปไล่
ปลาหมู่นั้นมันบ่อยู่นี่จะปลาเข็งพ่อแล้วปลาเข็ง
อยู่บ่อยู่มันเถอะ
พ่อแล้วมันบ่
มันหลากันซะ
ที่เมียเบียด
ปลาดุก
ฮู้ฮู้ฮู้อิหยังกันสวน
เป็นไร
ปลาไหลบ่
ทางไหนแหลมบ่งาม
กลางแหล
แม่น
ขึ้นก่อน
เบียดครับเบียด
ตัวอะไร
ตัวอะไรเต
นี่เราบอกกล้วยเบียนมันลึกใส่ข่อย ยื้อทางกันนี่
เอาแล้วครับพี่น้องนาทีระทึกใจ
อยู่ใส่ละเดี๋ยวนี้
แมงมันถือสามตัว
เอาคุณหาสี่คนเอาสีได้ป่ะเอา
ที่มีสองหัวมันสามตัว
ไม่ ปลาไหลพี่สองหัว
คือว่าตัวใหญ่กว่าไหน
โอ้ย
มันก็บิดแหลมแห้งแท้
เมื่อตัวใหญ่ก็
มีคนอีก
เด็ดมือออก
เอา
ตาย
เฮ้อ เสียงไหมว่าเป็นขาดเราตีซ้อน
เมียดบาดมัน
แม่นปานนั้นล่ะ
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ
มันสิบ่แซ่บ
โอ้ยน้ำจะไหล
เอาได้บ่เอา
บ่ได้ก็บ่เหลือดอกนี่ อุ้ยนี่เด็ดถึกโลเดี๋ยว
จับขึ้นมาเลยทันทีแล้วจับอยู่ปะ
อุ้ย ปาด3 4 5
ตัวมันสองตัว
สี่ห้า
หาตัวพี่น้อง
ห้าโต
ปาด
ปลาควาติ
แม่นวะล่ะ
เดี๋ยวเท้าอ่อนตัวอยู่แหลมก่อน
อะไร เดี๋ยวอุ้ย
มองเดียวหาตัวไหนปลาไหลอ่ะ
เออ
ว่าย
เอาก็โจกลงไปก่อน
ว่าขึ้นแนเบียด
นี่ เตรียมอยู่นี่
สองหัวนะมันลงกด
สองหัว
เดี๋ยว
ใส่หัวอยู่หมองสิได้
โอ้ถึงสองตัวว่ะ
นี่
มาแล้ว
อันนี้เว้ยมันถึงตัวนี้ติ
บัวคนละตัวตัวนี้
บัวอีก
อันนี้ลูกมัน
มันถึงลูกมันครับลูกมัน
เอ้ย
นี่
ไง
มา
มันลงไปผีเพราะงี้ใจ
ใส่แม่มันนะ
ผีเดียวเขามันลงไปผีเด้แม่นบ่
ป๊าตัวนี้เนี่ยแค่ถึงหางมันเดี๋ยวเอาไฟก่อน
อยู่ข้างมันแม่น
ถึงหางถึงหางนี่หัวมันอยู่นี่จอนี่สอน
ฮะ เอามือออก
นี่หัวมันน่ะ
โอ้
เฮ้ยปลาไหลยักษ์ตัวเดียวนี่สามตัวโว้ย
โอ้ยตัวนี้มันย่อเหรอตัวนี้ตายแล้ว
เออ
ตายแล้วตัวถึงเหลี่ยมจี
เอ้า
บัว
ถือไฟ
ถึงไฟบ่ตาย
เดี๋ยว
ไฟบกเบียด
คนละตัว
เห็นแล้ว
ไฟบกเบียดนี่ไฟมันแห้ง
อืม
โอ้ยเห็นตัว
คนละตัว
ตาย
แมง
มันก็สิน้อยแท้จกลงไป
มันจะถอดแหลมได้ บ่ได้ได้ถอดแหลม ไปบักยัง
คุ้มขึ้นมาน้ำแหลม
เดี๋ยว
ขึ้นมาน้ำแหลม
เอาเป็นว่าแต่ใส่เหลี่ยมได้ไหม
เดี๋ยว
เอาว่าเป็นเดี๋ยว
เฮ้ย
ขาดได้เสียงปวดปวดวันนึง
บ่
ได้บ่
มันก็จะได้พัดกินละจน
มันนี่สิจกเอง
เดี๋ยวไอ้สอนเดี๋ยวเปล่า
ถึงเหลี่ยม
ผมบอกให้
ได้แล้วได้หัวมันแล้ว ไว้
นั่นโอ้น่ะ
โอ้ โว้ย
โหดเกิน
ตาย
จกมาอย่างก็ได้เขาใช้
พี่น้อง
ใส่มายกโชว์กันนะเฝ้า
นี่
มีอีกบ่
ปาด
ฮะตาย
โอ้ตัวสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
บ่
เครื่องโล่หอดอยู่
บ่หอด
มันถือเหลี่ยมเลยว่ะ
โอ้ถือแหลมพี่น้องเอ้ย
ว่างลง
โอ้ซ้ำมันหน่อย
ใส่ตัวใหญ่มาเลยปะควา
ตัวปลาไหม
โอ้ยมันใหญ่โพด
ไปก็
โอ้ปาดเต็มถุงออกว่าครับพี่น้องโอ้ มีแต่ปลาเข็งไอ้ต้อย
พอสามสู
ใส่ปลาคอใหญ่คือว่าอยู่นี่
ไปเหยียบถืออยู่นี่ล่ะคันมันบ่ออกอ่ะ
ว่ามันจะเอาไว้ใส่ สร้างน้ำซ้ำนี่หนึ่ง
ตัวนั่นล่ะ
แม่นบ่มีในตัวนั้นแล้วเนาะ
โอ้เก็บเงินไว้แต่ซื้อน้ำโค้กกินซะหัวหน้า
แห้งๆนะเพียงเออโอ้ย มันย่าไปเรียนสาวคือจังแห้งแท้
เอ้ย เชียวพ่อมันได้เนาะ เฮ้ยปลาไหลปลาไหล
กำกำ กำกำ
ถุงมืออยู่
โอ้คือเสี้ยนแต่ว่าโอ้ย ลงหูเก่าเลย
มาปลาควางมีปลาฉิง
นี่บ่ตัวยังไง
เป็นตัวนี้บ่บุ
มันเป็นตัวนี้ดอก
โอ้ย
เอาควบ
บ่เจ็ดขีดเดินตลอดเว็บ
สี่ขีดตัวนี้
โอ้
7 ขีดอยู่เฮียนอยู่ในรัง
มาสิปล่อยป่า
มาเบิ่งเด้อครับพี่น้องปาดปลาไหลยกโชว์กันนะ ปาดโถ
เอาแม่ไก่เฮาคัดเอาแม่
เหมาเด้อครับเหมาปลาไหล500ไว้ที่นี่ ฮะ เอาเลยปะ
บ่เหลียว
<laughs> นี่ปลาเข็งครับพี่น้อง
สิคัดเอาเลยเด้เนี่ยปลาไหลอ่ะ
โอ้
บัว โลร้อย
เส้นไม่กี่ตอนเพิ่นเก็บไว้
นั่นเลยซ้ำ
นี่เด้
ใส่ ให้ไปปนซะเด้อ
สอนตัว
พี่ครับ สิไปปนครับพี่น้องไม่กี่เตา
ก่อนไม่เท่ากินนะ
ใส่เบิ่งกันนะปลาควาได้ไรปานใด
ปลาคอได้20 โล
เอ๊ะมาฉิวแถวนี้
โอ้ปลาควาได้บ่หลายครับปลาดมันอีหยังนี่เดี๋ยว
แมงดาก็กบ
โอ้
โตกบแม่พี่น้องเอ้ย
ขากเลยครับพี่น้อง
ใส่ในเบ็ด ใส่ในเบ็ดน่ะ
แมงดากับกบครับ
มันถือตอดไปได้ไงวะ
มันก็สิปวดๆแล้ว
นี่ก็ลองเมือง
กำลังพากันเก็บสิ่งเก็บของครับพี่น้องกำลังสิพากันเขาเมียครับผม ถือว่าคุ้มค่าอยู่ครับผม เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ครับผมขอฝากพี่ฝากน้องนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมขอขอบคุณนะครับ FC สุหมองสุบอนครับผมที่ติดตามรับชม ช่องอีสานทุ่งกุลาครับพี่น้องสำหรับวันนี้ผมติดไก่ครับผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ